ปอ
เออวัยรุ่นก็บีบแต่สนั่นเลย
ด
เอื้อยเอื้อยว่าเจ้าขับบ่ไหวให้เฮาขับให้เด้อว่ะ
โอ้ไป
เฮาสิพาจะไปม่วนว่ะ
บอ
อันเลยสิพาไปขึ้นสวรรค์บ่จัก
ด
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศการยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสาวลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสาวลาวนี่ก็จะได้เดินทางมาหาทางเจดาวเพิ่นคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมก็คือมาหาเจดาวคือเก่าเนาะทางสนุกมาในมื้อนี้ก็จะมาแวะกินข้าวหรือว่ามาแวะลิ้นน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะหรือว่ามาถามไทยเรื่องเมื่อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าสาวดาวเพิ่นไปตี้เนาะ ก็ทางสนุกก็อย่ามาทำความรู้สึกของเพิ่นเนาะว่าเป็นอะไรไปกับพี่เลยเนาะ ก็ก่อนอื่นอย่าเข้าไปโอบไปหลมหรือว่าไปนางลิ้นนางโฮนะเพิ่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกในเด้อเนาะสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่ก็เพื่อมีกำลังจิตกำลังใจได้เอ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยกระทาสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยกับพี่ FC ทุกท่านเด้อบ่ว่าจะเป็นทาง FC เก่าหรือว่า FC ใหม่เนาะทางสนุกก็ขอโทษขออภัย ทางสนุกก็ว่าลายใหญ่ห้างเนาะก็จะพาพ่อแม่พี่น้องก็เดินทางเข้าไปโอบไปลมทางเจดาวเฮาเลยเนาะกาก่อนอย่าเข้าไปโอบไปลมทางเจดาวก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทางเจดาวเด้อฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทางเจดาวหรือว่าเอยดาวเฮาในเด้อเนาะ โดยกะปะก็เข้าไปหาทางเจดาวเฮาเลยเนาะแฮงว่าลายก็ย้ายห้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ลูกค้าเพิ่นก็ยังไม่ทันได้เข้าห้านเนาะแต่ก็มีแต่ทีมงานของสนุกเนาะก็จะเดินทางไปหาทางสาวโสดรุ่นใหญ่เฮาเนาะ กะซึ่งว่าสาวโสดรุ่นใหญ่ก็เป็นพี่เหลือกันยังมีฮู้เนาะก็ถ้าเบิ่งในคลิปเฮาเพราะว่าทางเฮาก็ได้เคยไปถ่ายทำเบิ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เข้าไปหาทางเจดาวเฮาเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาก็ย่านทางลูกค้าเพิ่น เข้าห้านหรือว่าเข้าสั่งอาหารเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสบายดีเด้อไอ้ดาวเด้อ
สบายดี
ทีมงานมาก็มีท่าอารมณ์เซมื้อนี้นะ
อารมณ์เทียแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หัว
ข่าวของเจดาวเต็มอัญญาอยู่บ่เมียนบ่เจดาว
ใช้
อันนั้นพูด
เออไม่เลย
ที่เบิ่งเจดาวไว้พี่น้องเอ้ย เออ
ลัง
FC เนาะ
มีเจดาวขาวๆนี่เจดาว
ใช้
เด้นี่
สิเจ้าบ่ฮู้สิว่ามันคืออะไร
มีเจดาวคือขาวครับนะ
อันของอันต่างประเทศ
เล็บยาวพี่
แครอทบ่
นั่นติ
เออข่อยตัดบ่หัวใส่หัวใส่เท้า
บ่
บ่ใช่เท้า
หัวใส่เท้าหัวประกาศขาวเด้
บ่ผักกาดขาว
เออหัวประกาศขาว
ยันว่ามากวยเงา
เพราะว่า ข่อยจะปอกเปลือกแล้วจะหั่นเอาเพราะว่าถ้าเราปอกไว้แล้วมันดำเลย
เออโอ้โดย
ข่อยเอาไปลงหม้อเด้ มันจะหอมได้เวลามันถึงน้ำซุปแล้วมันจะหอมแล้วมันจะหวาน
เอา
ทางสนุกอย่าไปปลูกก็จะได้โฮมัน
มันได้ไงสับนี้
บ่ง บ่งเอาบ่เอาผักกาดขาว
บ่แหละ
ฮะ
ยังได้ใหญ่ชมนี้เด้อ
ประกาศ
พี่น้องอารมณ์คมคายเนาะสายตี้เฮาตื่นมากอะไปตี้ก็เมื่อยคือเก่าแต่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือเก่าสั้นลูกค้าสิบ่เข้าห้านเนาะ
ข่าวเฮานี่บ่ ทางสนุกยอม
มาจากโมงเมื่อคืนนี่เจ๊ดาว
คืนบ่
เนี่ยแล้ว
มาประมาณเที่ยงคืนเนาะแล้วก็
เออ
จักไปต่อใส่อีกแจ้ง
ยังเปิดห้างได้คือเก่านะเจ๊ดาวเนาะเก่งเลยนะเจ้าเนาะ
มา5 โมงเช้าบ่ยอมมาแต่11 โมงที่เราเข้าสิเข้าใจผิด มาฮอดพี่เที่ยงคืนเนาะมาแหละ
อืม
ไปนำกันเด้เมื่อคืนเด้ ใจที่ก็เห็นอยู่ดอกเพราะว่าเอาลงอยู่
ยอมซะอันทางสนุกนี่ยอมเจ๊ดาวแหละ
บอเจ๊ดาวมาซอยเก่งเลยนะเจ๊ดาว
แม่น
ขยันซอยเลยนะเจ๊ดาว
เนาะ ยอมยังเจ้านะเจ้าเนาะ
ยอมแหละเบิ่งเจ้าเต้นเมื่อคืนนี่ก็คือแอวจะหลุดนี่
อ๋อ
ยอม
ยอมแหละดองพุ่นดองพี่อยู่
เอาไปยัง ดีดีแต่มันบ่มีขี้ต้มเนาะโอเคอยู่
แม่นแหละ ตอนแรกนี่ให้กี่แห่งครับเจ๊ดาวเอ้ย
ดองทาง ดองทางนั้นและดองทางนี้ ดองพุ่นและดองพี่เกิดทำไมตกโต๊ะ
หมู่บ่แหล่แห่งคัก
ทาง
ไปเชียวอ่ะเชียร์นะฮะนอกตะแลงว้า แห่งคัก
บ่เฮาอันเฮาบ่เข้าไปใกล้ๆปานใดก็ได้เพราะว่าเฮาเน้นถ่ายคลิปเนาะ
บ่ บางคนก็คิดว่าทางเฮานี่นั่น แบบมักแต่ไปลิ้นหั้นนะ มักกินเหล้ากินเบียร์
เออ
ก็มีแม่นเนาะบางทีเราเข้าไปเต้นก็มีเนาะดนตรีมีอยู่ในหัวใจของเรา
แม่นแม่นแม่น
เมื่อคืนนี้ก็คือไม่ได้กินเบเนาะแต่เต้นได้
เต้นได้
เจ๊ดาวจนว่า
มีเจดาวเนาะกินเจดาวน่ะมักกินเบียร์เด้อมักดื่มแต่ว่าคนอื่นเขาไปนำน่ะคือสนกเบาแหล่เนี่ยก็กินโออิชิ กินสติงเพราะว่ากินเบียร์หลายบ่ค่อยได้
เบียร์คือกันนะเบียร์คือกันเมื่อคืน
กินเบียร์คือกันบ่อ๋อ
บ่แแล้วจนเบิดพร้อมกัน
แล้วก็ทิดอ้องน่ะกินน้ำกินนม กินนมส้ม
เออเบิดเท่าใดเมื่อคืนนี่ได้แช่กันบ่เจ๊ดาว
แช่อยู่แช่อยู่บ่หลายดอกเบียร์
อ๋อ
ผู้ละ
เครื่องแก๊สเนาะ
เบียร์แก๊ส
ผู้ละแสนผู้ละอันนั้นผู้ละ110,000
เฮาบ่ได้กินหลาย แต่ว่ามื้ออื่นมื้อแมลงนี่อาจสิกิน แก๊สหนึ่ง <laughs> เพราะว่าคืนสุดท้ายเนาะ
FC บ่นับหนุนบ่ FC
<laughs> น้ำนนนึกว่าจังหวานเนาะ FC
เออ FC บ่นับหนุนบ่
สายปาร์ตี้สิไปจัดงานได้แมลงนะ
เออ
เมื่อคืนนี่ไปเปิดงานเนาะเมื่อคืนบ่แหละ
เอา เอาอันโซนสนุกมีโซนไปเพลอหลายก็อย่าโซนไปขับรถเด้อโซนไปเบิ่งทาง
เอาไปเปิดเมื่อคืน
ป๊า
ยันตกห้อง
ดอย่าเว้าหลายขับรถจนบ่อยากฮอดเฮือน
บ่เอาเลยกะ
แบบเจิดเจิดเออ
คือ กินอันนั้นคือกินก็คือไม่ได้
เจิดไปเจิดมาเนาะ
บ่ตั้ง
เหมาเบก็คือว่าได้แต่2-3ป๋องหนึ่ง
เป็นคนแบบว่าขับรถกลางคืนบ่เก่ง
เออ
เจิดซ้ำโง่ คันมีผู้ขับหักก็จะดีเนาะ ใคร ค่ะบ่
บ่ไปเจาะเบิ่ง หมอเขาเปียก ยันมาหน่อยสดกิน
เออ อ่ะบ่แหละ
อ๋อขับรถคืองูเลยเจ๊ดาว
เออขับรถคือโง่นี่สาย
ปอ
เออวัยรุ่นก็บีบแต่สนั่นเลยเอื้อยเอื้อยว่าเจ้าขับบ่ไหวให้เฮาขับให้เด้อว่ะ
ด รู้ไป
เฮาสิพาจะไปม่วนว่ะอันเลยสิพาไปขึ้นสวรรค์บ่จักเจ้าของ
บอ ด ว้า โอ๊ยขึ้นสวรรค์
เอาสวรรค์ชั้นเจ็ด
คุณแล้วกลับคืนแล้วสวรรค์ขึ้นทางคุณแล้วไปแล้วมีชื่อเขาดกเห็นอะไร
อ้าวสิพาไปขึ้นสวรรค์เอ้ยบ่อยากไปขึ้นสวรรค์บ่เขาถาม อ้าววัยรุ่นบีบแต่เป๊กๆเขาก็
เอ้ยคือบ่บอกเนาะเคยแล้วไปสวรรค์ยังบ่เคยไปแต่นรกว่ะ
บ่ได้บ่ได้อยากไปได้น่ะลูก
เออ
ขันไปสวรรค์แล้วจะไป
มื้อแรกนี่อย่ายืมมือเจ๊ดาวเด้อยิงมาปุ้งกันเด้อ
ฮะ
ยืมมือเลยเด้อมือแม่นนะ
โดยโดยโดย ก็แม่นสำนั่นเลยเนาะมันก็พลาดในเล็กจากดอก
แม่นนะ
พลาดสองดอก ถ้ามันได้เบิดสามเบิดหกโอกอะ ได้มีแพนด้าไปแล้วแต่ว่าบ่เป็นหยังเฮาบ่อยากได้มีเพราะในห้องเฮาเต็มเลย
เออ ปอ
เป็นคนแบบเป็นคนมีโตสำเบาแหล่นี่
นี่ของเฮา
ปอ ตก
ฮะ
ของเฮานี่นะ
ใหญ่กว่าหันอีกของข่อย
แสดงว่าอันน่ะโตอยู่ในเตียงน่ะแสดงว่าลูกน้องมันบ่เนี่ย
เออ
ขี้ปะติวบ่น่ะ
คือนอนกับหมีสามโตน่ะใหญ่สำคัญเลยอ่ะ
ปอ นอนกับหมี
พี่ ซื้อมาเท่าไดฮู้บ่1,500 บาท
ปอ
ซื้อมา
เจ๊ดาว
แต่งาน
มีหาคู่กับย่ายามหนาวนี่นอนก็มีหั้นแหล้วเนาะ
อยู่กับหมีอยู่มีแพนด้าหมาแพนดี้
มีหยังแหน่เจดาวแต่เช้านี่ บอก FC เนี่ยมีหยังแหน่มื้อนี้มีกระดูก
เออมื้อนี้นะมีกระดูกมีคือเก่าอะไรเนาะเออแล้วก็หมูกรอบ
งัว อ๋อหมูกรอบน่ากิน
หมูกรอบนี่ก็หมูกรอบ ก็มีซีนมีไข่มีปกติลาบก้อยซอยแซ่ก้อยขมนมตั้ง
อืมโดย
ก้อยหนังงัวหนังหมู
โดย
นางแนวอื่นก็โคก้อยบ่
บ่ได้ก้อยกระป้อมกับบ่มีเด้อก้อยกระป้อม
อย่าว่านางแนวอื่นก็ก้อย
บ่ได้ก้อย
ยิ้มยิ้มให้ FC บ้างนะเจ๊ดาว
อ่ะ
ก้อยกระป๋อม
สายตี สายตีกินก้อยกระป้อมเด้อพี่น้อง
อ๋อเจ๊ดาวก้อยเป็นจะบอกกระป๋อมเจ๊ดาว
โอ้ ถามค่อยนี่ แซ่บได้ก้อยกระป้อม
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยฮอดย่างกระป๋อมบ่แหละสิไปคล้องมาให้เจ๊ดาวก้อยกิน
มักม่วงน้อยเนาะใส่มักม่วงน้อยมักม่วงนี่นะมักม่วงส้มนี่แล้วก็
เออมันก็ยังโดดอยู่เนาะเดือน 6พู้น
แล้วก็ใส่ข่าขิงใส่ข่าแล้วก็ หัวจิงไข่แล้วก็ใบมะกรูด
โดย
ไปจี่ไปปิ้งจนมันนั่นแหละแห้งๆแล้วก็ซับซับแบบละเอียดเลยได้เขากินแบบบ่ให้มีกระดูกโอ้ยกินกับข้าวเหนียวนี่ยกโป้เลยพี่น้อง
เออ เนาะ
ก้อยกระปอม
เออของแซ่บ
เห็ดเป็นจังไดเห็ดเป็นเลย
ก็แมงกะจั่นได้อแมงกะจั่นตำดิบเนาะ
แม่จะจันกับตำเอาตำดิบตำสุกกับบ่แซ่บอีก
เออ แม่นเลย
ตำดิบตำดิบแล้วก็กินกับผักกระโดน
เออคักขนาด
ของป่าต้องกินกับของป่า
แม่นแหละ
ของมันอยู่ในป่าดิ
อืมโคตรแซ่บเลยเนาะ
สาวนกกินอยู่บ่สาวนก
สนุกบ่ปานได้บ่แหล่นี่
สนุกคือสิบ่ได้กินเนาะสนุก
บ่แหล่นี่เมียนเมาเลยบ่แหล่นี่แฮงมัก
สนุกเป็นหยัง
<laughs> จะบอกกระป๋อง
กระป๋อมน้อย
กระป๋อมกา
กระป๋อมน้อยแฮงแซ่บเนาะกระป๋อมน้อย
กระป๋อมกาคอแดงแห้งแซ่บแหล้ว
กระป๋อมกาข้อแดง
แบบเรื่องก็เฮอทางก้ลางอะนะ
โอ ว้าว ว้าว
<laughs> เห็นเลยอยาก
พ่อแม่พี่น้องกระป๋อมกาข้อแดง
หัวมันใหญ่ หัวมันชี้ใหญ่ๆจังหน่อยดอกกระป๋อมกาคอแดงนะ
โอ้เจะดาวมีหดกระป๋อมกาข้อแดงเว้ยพี่น้องไผฮู้คอมเมนต์มาเด้อเว้ยพี่น้องกระป๋อมกาข้อแดง
น้องเค้กไปเกี่ยวข้าวคือเก่าบ่
เอ้า เจะดาวเว้ยบัดนี้บ่แหล่สิไปขอไปกินกระเปียกกับมันเละแล้วปานนี้
โอเคเนาะโอเคโอเคสบายดีบ่แล้วไปีกินกับ
สบายด สบายดี
น้องเค้กนำไปเกี่ยวข้าวบ่
บ๊ายบาย
แม่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แมลงนะ
อันนี้ก็มาอัปเดตเจ๊ดาวแต่เช้าๆ
อย่าลืมชวนเฮาได้เฮาก็สิไปคือกัน
บ่
มาเบิ่งเพิ่นว่าพื้นบ่หรือเมื่อคืนนี้
นางเค้กแล้ว
จะมาแต่เธอทางสนุกสูตรเจดาวนี่ไม่ไหวแล้วสนุกนะ
บ่
ແບບວ່າໄປ ກໍນັ່ງ ເບິ່ງເນາະ
สนุกบ่ไป เว้าลูกสาว สนุกน่ะไปน่ะเบียร์ก็บ่กินพี่น้องนั่งอยู่ มันก็เมื่อยเผาคนเต้นแหละเนาะมันบ่คือเฮาไปเต้นนำกันบ่
ບໍ່ ບໍ່ ປົກກະຕິນັ້ນເດີ້ ເຮົາໂມ່ນແລ້ວຕັ້ງແຕ່ກີ້ເດີ້ ອັນນີ້ນະທາງສະໜຸກຈະເລົ່າປະສົບການໃຫ້ ຟັງເນາະ
แต่ก่อนเนาะ
ແຕ່ກີ້ເນາະເຮົາເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວກໍເຮົາໄປໂຮງຮຽນນຳໝູ່ຫຼາຍຄົນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ຄາວ ເລີ່ມມ່ວນນະ ມ.4 ຢູ່ໃນ ມ.4 ມ.3 ເດ້ແຕ່ກີ້ນະມ່ວນມ່ວນ ຮູ້ສຶກວ່າມ່ວນມ່ວນໃນທີ່ສຸດ ເຖິງວ່າຫຼິ້ນຢູ່ໃນເຮືອນກໍເຮົາກໍມ່ວນຫັ້ນນະ
เอาเฮายังวัยรุ่น
ແມ່ນ ແລ້ວກໍມ່ວນ ບັດນີ້ຫຼືວ່າມັນເປັນນຳອັນນັ້ນບໍ່ເນາະ ສຸຂະພາບເຮົາຈັ່ງມີແຂງແຮງເນາະ
เป็นเนาะ สุขภาพเฮาบ่ดีเฮาบ่ได้กินแล้วเฮาก็บ่อยากเลยแม่นบ่สนุก
ບໍ່ ແຕ່ກີ້ເຮົາ ກິນເຕັມ ອີ່ມເລີຍເດ້ ເຮົາກິນເຕັມອີ່ມເລີຍເດ້ ກິນແຕ່ກີ້ໄມ່ເຄີຍເມົາ
บ่อยากเบียร์เลยบ่เจ้า เออเจ้าหาได้
ເອີ ກິນແລ້ວກໍໄມ່ໄດ້ເຄີຍເມົາ ແລ້ວກໍເດີ້ ຖ້າອັນນີ້ກໍຄືຈະເລົ່າປະສົບການເນາະ ເຫຼົ້າຍົກໂປ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ມັນໄມ່ໄດ້ແພງເນາະ ກະປຸກ 5,000 ແມ່ນ ເປັບຊີກະຕຸກໜຶ່ງ 7,000
เออตู้5,000เนาะ เจ้าก็กินอันนั้นบ่เจ้าก็ได้
ແມ່ນ ແຕ່ກີ້ນັ້ນລາຄາມັນມີແພງ ແລ້ວກໍ
เฮาก็ซื้อกินได้เนาะ
ທາງ ໝູ່ແມ່ນ ສົມມຸດວ່າໝູ່ເຮົາ10ຄົນເຮົາກໍໄດ້ແລ້ວໄດ້10ຊຸດ
ออกกันเนาะ
ແບບວ່າ ອາໄສແບບເຮົາກໍ
เหล้าสีบ่บัดนี้
ແບບ ແມ່ນ ອັນນີ້ວ່າຂໍອະນຸຍາດເນາະ ທາງສະໜຸກນັ້ນນະມີໝູ່ຜູ້ຊາຍຫຼາຍ ທະຫານນີ້ຄົບໝົດທຸກຄ້າຍ
เออ
ເພາະວ່າເປັນຄົນແບບວ່າມີຂີ້ຄຸຍ
เออ
ແລ້ວກໍເປັນຄົນຮັບໄດ້ ແລ້ວກໍເປັນຄົນແບບວ່າຮັບຟັງທີ່ໝູ່ມາອະທິບາຍໃຫ້ເຮົາຟັງໄດ້ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ຊຶ່ງວ່າຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວຜິດກັນເຮົາກໍຈະແກ້ໃຫ້ເຂົາໄດ້ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ກໍຄືແບບເປັນຄົນແບບແຕ່ກີ້ເປັນຄົນແບບລະເລີງຫັ້ນນະ ກໍເຮົາກໍໄມ່ໄດ້ລົມຜູ້ບ່າວເນາະ ກິນມາເລີຍຈົນຈົບ ມ.7 ເຈ້ດາວ
เจ้า
ແລ້ວກໍແມ່ນກິນແລ້ວ ແລ້ວກໍເຮົາກໍມາມ່ວນຢູ່ສັກພັກໜຶ່ງ ຈົບ ມ.7 ແລ້ວ
มันเลยเป็นหยังคือกินบ่ได้ซะ
ຈົບມາໄດ້3ປີ ຈົບມາໄດ້3ປີແລ້ວ ແລ້ວທາງສະໜຸກນະໄປເຮັດເວເຈ້ດາວຈະເລົ່າໃຫ້ຟັງ
เออ เรียนก่อนนี้
ແມ່ນ ໄປເຮັດເວ ໄປເຮັດເວຢູນິຄອນນີ້6ປີບັດນີ້ນະ ໄປເຮັດເວ6ປີແລ້ວກໍເປັນບະລອງຈ້ອງຈ້ອຍຂີ້ຕ້ອຍເຫຼັກໄຜຫັ້ນນະ ບັດນີ້ແລ້ວກໍເປັນລອຍເປັນຈ່ອງ ເປັນ ຂີ້ເໝັນເອັນ ເລິງ
บ่แม่นอันเป็นนำแบบว่า ห้องยังก็ไปเฮ็ดงานโรงงาน
ຫຼືວ່າເປັນ ນຳເຮົາອັນກິນ ບໍ່
คอนเลย กินหลายบ่เดี๋ยวนี้
ຫຼືວ່າ ເຮົາກິນແບບເຫຼົ້າສຸບເຫຼົ້າແຊ່ເຫຼົ້າກ້ອຍ ຫັ້ນນະ
หลายแล้วเนาะ
ມີໂຊດົງໂຊດາ285 582ເລີ່ມມີ ຄົບຊຸດ
มันเลยแพ้สุขภาพเฮาเนาะ
ແມ່ນ ແລ້ວກໍມີຄົນຫຼາຍ ເຮົ
เว้าบ่ได้เด้
າຈະກິນເບຄືວ່າເຮົາເພິ່ນໄມ່ມີເງິນແບບນີ້ ຫັ້ນນະ ແບບ ວ່າຄາວ ແຕ່ກີ້ເນາະ
มีเงินเนาะ มันแพง ตะกี้ขวด10,000ยังว่าแพงได้
ກວດ 10,000ກໍແພງ ແລ້ວກໍກັບໝູ່ກໍເຮົາ ກິນແບບ ງ່າຍໆ ແມ່ນ ເຮົາກິນຄູ່ມື້ຫັ້ນນະ ກິນກໍມີແມ່ນດອກວ່າຈະກິນລົງຫຼາຍ ແບບວ່າຫຼາຍຄົນເຮົາກໍອອກກັນເທື່ອ ຜູ້ລະຊຸດຫັ້ນນະ ໂຫ ຕື່ນແຕ່ລະມື້ນັ້ນຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມານັ້ນເກັບນັ້ນໄດ້ຮອດກະເປົາພຸ້ນ
เฮาหาเงินบ่ได้เนาะ กัน เหล้าตุกเหล้าได้
ແມ່ນ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ແລະບັດນີ້ນັ້ນມາມ່ວນຢູ່ບັດນີ້ປະມານ2019 20ປະມານ18 19ແລ້ວກໍ2020ນີ້2019ນີ້ເລີ່ມໂສບັດນີ້ ເລີ່ມໂສຈົນມາຮອດ2020 2020 2021ທາງຕະກີ້ຈ່ອຍ ແລ້ວບັດນີ້ນະເຮົາໂສເນາະ ເຮົາສັກ ຢົມສັກຢາມາ 2022ເລີ່ມປື້ລືມປຶ້ງບັດນີ້ນະ ເລີ່ມເປັນແບບນີ້ເລີຍ ແຕ່ກີ້ນະເປັນຄົນແບບຈ່ອຍຜອມຫອມແຫ້ງ ແລ້ວກໍໄມ່ເຖິງຂັ້ນວ່າຈະຈ່ອຍແບບວ່າຍ່າງລົມພັດກະປິວຫັ້ນນະ
เออ บ่เลยเป็น เป็นนำเฮาใ
แล้วบัดนี้นะกับอีกอย่างก็ทางสนุกก็ได้ซักยาตลอดเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นรอยอยู่แต่ว่าเฮามีกล้าซักยาหลายเฮาก็กินหาไม้พื้นเมืองเอาเจ๊ดาว
ซักลายก็บ่ดีเด้
แม่นเฮาซักลายเฮาก็มีแม่นว่ามันดีหั้นนะแต่เฮานี่มันโผงยา
มันแพ้สุขภาพเฮาเนาะ
แม่นแพ้สุขภาพก็คือว่า อ๋อ FC สั่งเข้า ผู้หญิง พี่เหลือเด้เนาะ
เรียกข่อยบ่หับเลยนะเพราะว่าข่อยบ่ว่างไปส่งเขาแล้วเขาให้ไปส่งเรียกข่อยมันยังหลาย
เออ
เขามาเอาเองสิขาย
FC เจดาวมา
เพราะว่ามันบ่ได้แม่นมีเศษให้เฮาไปส่ง
อันนี้นะครูพละบ่มาบัดนี้นะ อาจจะแม่นเนาะ
เออบ่แม่นบ่แม่น
เอาๆก็เยอะทางเอ้ยดาวไปหับลูกค้าเนาะเอ้ยดาวเนาะสบายดีเด้อเอ้ยดาวเด้อพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า